ในขณะที่เจ้าหน้าที่พบศพนั้น เขาอมพระสมเด็จไว้ในปาก ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้น ฝากกดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ในโลกของพระเครื่องไทย มีเพียงไม่กี่องค์ที่ได้รับการยกย่องสูงสุด และหนึ่งในนั้นคือ พระสมเด็จวัดระฆัง จักรพรรดิแห่งวงการพระเครื่อง วัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดพุทธคุณ และตำนานปาฏิหาริย์มานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี จุดเริ่มต้นของตำนาน สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี พระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ ในสมัยรัชกาลที่สี่ ถึงต้นรัชกาลที่ห้า ท่านตั้งใจสร้างพระสมเด็จขึ้น เพื่อเป็นพระพุทธปฏิมาที่สมบูรณ์ที่สุด ทั้งทางด้านพุทธศิลป์ และพุทธคุณ การสร้างพระครั้งนี้ ไม่ได้ทำเพื่อขาย แต่เพื่อแจกเป็นของขวัญทางธรรม และเป็นขวัญกำลังใจแก่ศิษยานุศิษย์และผู้มีบุญสัมพันธ์ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้า ท่านได้เริ่มสร้างพระสมเด็จ สำหรับมูลเหตุในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนั้น เล่ากันว่าเมื่อครั้งที่ท่านขึ้นไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องพระพิมพ์ ในครั้งนั้นท่านได้พบพระพิมพ์โบราณที่วัดเสด็จ ซึ่งเป็นวัดร้าง ท่านจึงได้นำพระพิมพ์เหล่านั้นกลับมาบางส่วน พร้อมทั้งดำริว่าจะสร้างพระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เหมือนดังที่คนโบราณได้กระทำมา มวลสารและพิธีปลุกเสก พระสมเด็จวัดระฆัง มีสูตรผสมที่ถือเป็นเอกลักษณ์ และเต็มไปด้วยความหมาย มวลสารหลักประกอบด้วย ปูนขาวบริสุทธิ์ โดยนำเปลือกหอยมาเผา แล้วตำให้ละเอียด ผงพุทธคุณ ที่ผ่านการปลุกเสกหลายวาระ น้ำมันตังอิ้ว จากไม้โพศักดิ์สิทธิ์ เพื่อประสานเนื้อพระกันการแตกร้าว รวมถึงวัตถุศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ จากพิธีกรรมโบราณ ทุกองค์ถูกกดพิมพ์ และปลุกเสกด้วยสมาธิขั้นสูง ว่ากันว่าพลังจิตของสมเด็จโต ได้อัญเชิญพุทธานุภาพให้สถิตอยู่ในองค์พระ ซึ่งพิมพ์ยอดนิยมของพระสมเด็จวัดระฆัง มีด้วยกันทั้งหมด หก พิมพ์หลัก ได้แก่พิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธาน พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เส้นด้าย และพิมพ์ปกโพ แต่ละพิมพ์ยังมีการแตกย่อยออกไปอีกหลายแบบ สำหรับขั้นตอนกรรมวิธีนั้น ท่านได้รวบรวมมวลสารผสมกัน แล้วนำมาตำเป็นเนื้อพระสมเด็จ ปั้นเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ตัดออกเป็นชิ้นๆ หรือเรียกว่าชิ้นฟัก นำเนื้อพระสมเด็จชิ้นฟัก วางลงที่แม่พิมพ์ซึ่งแกะจากหินชนวนแล้วกดเนื้อพระกับแม่พิมพ์ตัดขอบพระเป็นรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้ตอกตัดดอกไม้ไผ่ที่ใช้จักสานในด้านปาฏิหาริย์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสมัยรัชกาลที่ห้าในยุคที่โรคระบาดใหญ่ฆ่าชีวิตผู้คนเล่ากันว่าน้ำมนต์จากการปลูกเสกพระสมเด็จถูกนำไปรดและดื่มจนสถานการณ์ดีขึ้นและทหารที่ออกไปรบกลับรอดพ้นจากอันตรายร้ายแรงอย่างไม่น่าเชื่อแม้แต่ในยุคปัจจุบันก็ยังคงมีเรื่องราวปาฏิหาริย์ของพระสมเด็จย้อนกลับไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วได้เกิดเหตุคดีสะเทือนขวัญคดีหนึ่งเพราะคนที่เสียชีวิตไปเป็นถึงระดับเจ้าพ่อฝั่งนครบาลนั่นก็คือแคล้วธนิกุลหรือชื่อในวงการนักเลงคือเหลาสวนมะลิพูดแบบนี้คงอาจสงสัยว่าปาฏิหาริย์ตรงไหนเพราะมีผู้เสียชีวิตลองฟังไปเรื่อยๆครับแคล้วธนิกุลคือใครแคล้วธนิกุลคือเจ้าพ่อนครบาลหรือคุมเมืองหลวงนั่นเองเขาเติบใหญ่ในย่านสวนมะลิซึ่งเริ่มต้นจากชีวิตนักมวยก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วงการมวยเปิดค่ายสอธนิกุลเขาถูกปองร้ายหลายครั้งที่โด่งดังมากจนเป็นข่าวหน้าหนึ่งคือการวางระเบิดที่สนามมวยลุมพินีเมื่อวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในศึกดังทะลุฟ้ามหากุศล มีนักการเมืองและผู้มีอิทธิพลเข้าร่วมงานหลายคนไม่ว่าจะเป็นนายชวนหลีกภัยและนายวีระมุสิกพงศ์รวมถึงมีผู้เข้าชมมวยถึง ห้าพัน คนเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนส่วนแคล้วรอดตายในเหตุการณ์นี้มาได้อย่างหวุดหวิดจนมีเสียงร่ำลือว่าเขาหนังเหนียวเพราะแขวนพระดังคือพระสมเด็จวัดระฆังจึงทำให้แคล้วคลาดแต่ในที่สุดก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเจ้าพ่อนครบาลโดนสั่งเก็บสิ้นชื่อวันที่ห้าเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีรถกระบะขับมาด้วยความเร็วปลายทางคือสมุทรสงครามจังหวัดที่อดีตเจ้าพ่อจากมาโดยคนขับรถคู่ใจเจ้าของฉายามือปืนระดับพระกาฬตีดำเนินส่วนเบาะด้านหลังแคล้วธนิกุลนั่งอย่างสบายใจในขณะที่รถกำลังแล่นอยู่นั้นจู่ๆก็มีรถประกบข้างสาดกระสุนอาวุธสงครามชุดใหญ่ทั้ง เอ็ม สิบหก ปืนอาก้าและเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า รวมถึงระเบิดลูกเกลี้ยงจนสภาพรถพรุนกระจกแตกละเอียดยับคาถนนแต่ที่ทำให้หลายคนต้องตกตะลึงกับความขลังของสมเด็จวัดระฆังคือร่างของเขา กลับไร้ร่องรอยกระสุน จากสภาพศพแคล้วธนิกุลไม่ได้เสียชีวิตเพราะกระสุนเจาะพุนเหมือนกับลูกน้องแต่เป็นเพราะแรงอัดกระแทกจำนวนมากมายที่ทำให้เขาเสียชีวิตถือว่าเป็นเรื่องประหลาดอย่างยิ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่พบศพนั้นเขาอมพระสมเด็จไว้ในปากแรงอัดของระเบิดเป็นสิ่งเดียวที่ปิดชีวิตแคล้วได้เลือดออกจากจมูกและหูแสดงถึงแรงกระแทกมหาศาลไม่ใช่จากกระสุนหลังข่าวแพร่สะพัดสมเด็จวัดระฆังที่ห้อยติดตัวของเขาก็ได้หายไปอย่างลึกลับพร้อมกับราคาที่พุ่งสูงลิบลิ่วจนน่าตกใจจากหลักล้านเป็นหลักสิบล้านโดยเฉพาะในกลุ่มนักสะสมชาวจีนที่เชื่อในพุทธคุณของพระเครื่องพระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้เป็นเพียงพระเครื่องราคาแพงในตลาดแต่คือมรดกทางศรัทธาสัญลักษณ์แห่งความคุ้มครองเมตตาและพลังแห่งพุทธคุณเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้ครอบครองดำเนินชีวิตด้วยความดีงามเช่นเดียวกับเจตนาของผู้สร้าง